สวัสดีครับ นี่คือช่วงนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าตากแห้งแล้วนะครับ สามแดด สามมื้อ 3 วันแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้พี่น้อง ข้าวแห้งแล้วนะครับ หลังจากข้าวแห้งแล้วเอาไปไสพี่น้อง เอาไปขึ้นเล้าไว้นะครับ ยามมื้อแลง แดดอ่อนๆ นะครับผม กรอกใส่กระสอบนะครับ ลักษณะการกรอกกระสอบ ยกขึ้นเล้า ยกขึ้นฉางนะครับ บ่ใส่เต็มนะครับ ถ้าใส่เต็มมันยกขึ้นยาก เอาใส่พอประมาณ พอครึ่งๆ นะครับ ใส่หลายมันก็หนักนะครับผม นี่แหละวิถีอีสานนะครับ เพิ่นเอิ้นว่าเนาะครับ กรอกข้าว กรอกข้าว ขึ้นไปเล้า ขึ้นไปอยู่เฮือนอยู่เล้านะครับ นี่คือตอนหลังจากตากแล้ว ตากแล้วแห้งแล้ว ถือว่าโอเคพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับผม ส่วนหมู่บ่ทันแห้งนะครับ ก็ตากอีกต่อไปนะครับ เทิงฟ้าวนำฝน เทิงฟ้าวนำหลายอย่าง หลายแนว หลายอย่าง หลายอัน ผม ยามมื้อแลงมาหมู่บ่ทันขึ้นก็ต้อมไว้ นี่นะครับ คนก็ต้อมแหลมนะครับ การต้อมพี่น้อง คนก็ต้อมแหลม บางคนก็เฮ็ดยาวอูดหลูดอีดหลีดไปนะครับ แล้วแต่พี่น้อง แต่ว่ากะสู้แหลมบ่ได้ดอก เพราะว่าหาได้ฝนตกมา มันก็สิไหลพาดไหลหาไปนะครับผม นี่นาคุณยายเหลี่ยมดอก เพิ่นนาน้อยเพิ่นได้ข้าวสามอุ้ม สี่อุ้ม ห้าอุ้ม หกอุ้ม เจ็ดอุ้ม ได้ข้าวแปดอุ้มหมดแล้วพี่น้องทั้งหมดนะครับ ตากข้าวเราะเมม นี่พี่น้องนะครับ ให้เบิ่งภาพบรรยากาศยามมื้อแลง เพิ่นเอิ้นว่าเอาข้าวขึ้นเล้านะครับ หลังจากเอาขึ้นไปแล้วนะครับ ประเพณีอีสาน <coughs> นะครับ ออดนะครับ ฮอดมื้อนะครับ ออกใหม่ 3 ค่ำเดือน 3 เพิ่นว่าสู่ขวัญข้าวเด้พี่น้องบัดนี้นะครับ ครับ สู่ขวัญข้าว เพิ่นว่าเอิ้นขวัญข้าวก็สิมีหมอสูตรมานะครับ สู่ขวัญข้าวพี่น้อง มีไข่ต้ม ไข่ต้มหยังมา สู่ขวัญข้าวเพิ่นว่าเนาะครับ ประเพณีอีสาน กอกข้าวขึ้นเล้ายามมื้อแลงแดดอ่อนๆ นี่นะครับ อันใดไว้แห้งแล้วก็กอกขึ้นไปไว้ ให้ไปไว้เอิ้นลูกเอิ้นหลาน เอิ้นพี่น้องมากอกซอยกัน มีหยังก็สู่กันกินไปพี่น้อง ประเพณีอีสาน ยิ้มใส่กล้องเสยวะ นี่นะครับ อันว่าท่านแห้งนี่ครับกระตากไว้สักก่อน นะครับก็ว่าแห้งแล้วนะครับมื้อแลงก็สิต้อมไว้ มื้อเช้ากับพี่น้องกับมายายออกคือเก่า นะครับ นี่ให้เมือง ภาพบรรยากาศ นะครับแล้วก็เอารถขนไปพี่น้อง นะครับ10 สอบ 10 สอบ แล้ว นี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ ลักษณะจังสี่คือนะครับ คือกอกแล้วเอาไปขึ้นเล้าพี่น้องมันจังยกง่ายมันจังบ่หนักจนเกินไป นะครับ มันจังบ่หนักจนเกินไปหันหนักแห้งมันกระจมบ่ขึ้น นะครับโอ้ตั้งแต่ทำนี่พี่น้องครับผมนี่ ถ้าทำนี่ก็ซ้ำสอบน้อยเตรียมออกกว่าพอได้ครับสอบมันใหญ่เนาะพี่น้องสอบใหญ่ สอบกระสอบเบอร์0นี่ครับ
อัน
นี่
นี้ค่าน้ำมันมาจากจังหวัดจันทน์นี่
อันนี้ค่าน้ำมันนะครับมาจากจังหวัดจันทร์เสียวัด นะครับ
มัดกระสอบเต็มปาก
โว้
เลอะ
บ่น่าจะต่ำกว่าสอบละ40 กิโล
สูสีปะ
<laughs> สู
ได้
สีออกแดงพี่น้องนี่นะครับอันนี้คือเอาไปเฮ็ดค่าน้ำมันพี่น้อง ค่าน้ำมันคือหยังเนาะบอกง่ายๆคือเอาไปขายล่ะ ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันมาจากจังหวัดจันทร์
จังหวัดจันทร์พี่น้องมาจากจังหวัดจันทร์เพิ่นมาจากจังหวัดจันทบุรีพี่น้อง ค่าน้ำมันมาตากเขาซอยพี่ซอยน้องซอยพ่อซอยแม่ ก็เป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานี่ครับ
ถูกต้อง
นี่ครับหมูท่านแห้งก็เอาตะกอนกอกไปน้ำมาเสียบไปมาเลยวะนี่
บ่ครับ
นี่นะครับหมอในแห้งนะครับ ย้ำนะครับถือว่าแห้ง พ่อเฮาว่าแห้งพี่น้องเอาไปขึ้นเหล้าไว้ ถ้าแห้งมากก็ไม่ดีนะครับผมแห้งมากก็บ่ดีเพราะอะไรครับเพราะว่ามันสิหัก มันสิเม็ดบ่สวยเม็ดบ่งาม นะครับผมนี่นะครับรถไปขนนะครับขนไปส่งแล้วก็มารับเอาพี่น้องนะครับ เอาไปขึ้นเหล้าคือเก่า พี่น้องนะครับวัยรุ่น เอาเขาขึ้นเหล้าเป็นว่าเขาขึ้นเหล้าเนี่ยนะครับประเพณีอีสาน นะครับประเพณีอีสานเอาเขาขึ้นเหล้า เอาอันนี้เอาก่อนละเอาคาดเอาก่อนเอาคาดเอาก่อนคาดออกมันสิเหยียบคาดนั่นแหละพี่น้อง เอาเขาขึ้นเหล้า นี่นะ นี่แหละครับประเพณีอีสาน โอเคโอเค นะครับผมประเพณีอีสานเอาเขาขึ้นเหล้าซอยกันพี่น้องคนอีสานซอยกันคนอีสานมักมวนเนี่ยพี่น้อง คนอีสานมักมวน นี่ นี่แหละครับผม เอาเขาขึ้นเหล้า สอบ เอาไปเทแล้วก็ขึ้นมากรอกคือเก่า นะครับผมเอาสู่กันฟังเนาะครับ เอาสู่กันฟังประเพณีอีสานนี่ก็เขตพื้นที่ของ นะครับบ้านโนนพยอมหมู่8ศรีสว่างพลทรายร้อยเอ็ดนะครับผม ซอยกัน นะครับ เอาไปกินเหล้าไว้ นะครับหอดย่ามก็จังไปขายพี่น้องพูดกับเดือน 7 เดือน 8เป็นพี่น้อง เห็นไหมครับนี่นะครับซอยกันนะครับเป็นว่าเนาะครับ หลายคนหลายแห้งหลายซอยซอยกันครับผม นี่นะครับผม เห็นไหมครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับผม ยืดนะครับผม ซอยกัน นี่นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องในเมืองนะครับบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับนี่คือ นะครับเดี๋ยวนะครับเป็นบรรยากาศเป็นว่าเอาเข่าขึ้นเล่านะครับ มูที่เหลือนี่ครับตากไว้สักก่อนนะครับ จากนี้ไปก็คือครับอีกนะครับเจ้าหนึ่งนะครับหน้าอีกพี่น้องแปลงหนึ่งนะครับอันนี้คือของผมเองครับนี่ครับ ของผมก็เจียวขึ้นมือนี้อยู่ประมาณจัก ประมาณ100กระสอบพี่น้องนี่ก็จะเหลืออยู่ครับนี่คือนะครับ ที่เหลือครับยังไม่แห้งพี่น้องยังไม่แห้งนะครับยังไม่ทันแห้งเนาะครับกระตากอีกจักมือสองมือพี่น้อง ตากอีกประมาณ2 มือครับเพราะว่านะครับข้าวทั้งหมดมันกับเปลือกนะครับข้าวเปลือกเปียกข้าวเปียกพี่น้องข้าวเปียก ข้าวเปียก หันข้าวเปลือก ก็คือข้าวเปลือกพี่น้องข้าวเปลือกก็คือข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเปลือกแล้วถ้าข้าวมันเปียกเปียกน้ำมันชุ่ม นะครับผมมันชุ่ม เนี่ยพี่น้อง ครับ เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหลืออยู่10ด่างนะครับ ยังสีแห้งอีกประมาณ2 มือก็แห้ง นะครับ นี่นะครับผม
แต่ลูกจะคนก็ว่า
นี่นะครับ โอ้หลวหลายแท้ นี่นะครับประเพณีอีสานเอาเขาขึ้นเล่าพี่น้องกรอกไปนะครับว่า ขอบคุณพี่น้องกูหม่องกูบอนกันแล้วกันเด้อนะครับ ช่วงนี้พระท่านได้ไปหามิมดอกว่าซื้อ นะครับเอาเขาขึ้นเล่าสักก่อน นะครับเอาทีละอย่างละอย่างเอาอะไรแนวบ่ได้ครับมันสิตายกรอนพี่น้อง ตาเขาอยู่รอเมมนอนคอเขากลางคืนเสียงหมาหอน
บ่ต้องบ่เอาประวัติ บ่ต้องประวัติเอาที่พอลูกพอแล้ว
นะครับผม นี่นะครับโบนัวหัวมวนกัน นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องขอบคุณ FC อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยกันแล้วกันเนาะกับบรรยากาศผมนี่ นะครับ นี่นะครับผมคือนะครับ นี่คือขั้นตอนการกับต้อมเขานะครับ ต้อมเขาไว้นะครับเพื่อว่าเนาะครับ ย่ำเสากับพึ่งออกคือเก่านะครับอย่างน้อยก็ได้3 แดด3 มื้อ 3 วัน นะครับผมอ๋อเอาเพิ่นมาจากมีผัวไปนะพี่น้องรับสมัครผัวไปนะ ครับย่ามตาเขาขึ้นหอดผัวเขาผัวไม่พี่น้องเพิ่นว่าไป นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเอฟซีพี่น้องกลุ่มหม่องกลุ่มบ่อนกันแล้วกันเด้อนะครับผม ที่ผมดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สมชายคนร้อยเอ็ดนะครับผม ย้ำนะครับ ช่วงนี้บ่ทันได้ไปหามิม หลายคนก็บอกว่า เจ้าคือบ่ไปหามิมอีกพี่น้อง อ๋อครับผมนะครับ ช่วงนี้ครับ เอาเข้าขึ้นเล้าซะก่อนนะครับ เอาเข้าขึ้นเล้าซะก่อนเนาะครับ ขั้นตอนต่อไปจั่งว่ากันนะครับ เพิ่นว่าเอาทีละอย่างละแนว เอาทีละอย่าง เอาทีละแนวนะครับผม อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ทุกผู้ทุกคนนะครับ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยกันแล้วกันครับ ขอให้ทุกคนเจริญเจริญนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ